สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ อันนี้มาดูนะครับความคืบหน้านะครับในการปรับแปลงที่จะปลูกพื้นที่ปลูกปาล์มนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้นะครับทำการลอกนะครับ ปรับพื้นที่เสมอครับโดยการลอกหน้าดินนะครับ พวกนี้ก็ยังยังมีหน้าดินอยู่นะครับ เราลอกนี่ก็คือฝั่งนี้ยังไม่ได้ลอกนะครับเนี่ย มันก็จะเป็นระดับสูงอยู่ประมาณนี้นะครับ รถแมคโครจอดอยู่นะครับตอนนี้ นะครับปะกินรั่วนะครับ วันนี้ยังไม่ได้ทำงานนะครับ แล้วก็ฝนนะครับ อุตุบอกว่าจะมีฝนนะครับ อีกสองสามวันข้างหน้านะครับ เราต้องเร่งงานไม่เช่นนั้นเราก็จะมาติด นะครับ ในช่วงของฝนตกซึ่งทำไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็คือ อต้องเร่งนะครับ ไม่เช่นนั้นเราก็จะทำงานยากนะครับ ดินกำลังแห้งนะครับ สามารถลอก นี่คือเราลอกแล้วนะครับ ลอกก็คือเฉลี่ยดินนะครับ ข้างบนมันจะสูงนะครับ มันก็จะไหลต่ำไปนะครับ เราก็แค่ลอกให้เสมอ เพื่อให้ไหลต่ำไปนะครับ จะไม่ได้ยกให้มันเท่ากันนะครับถ้ายกเท่ากันเนี่ย ค่อนข้างที่จะปรับยาก ต้องใช้ดินในการถมข้างล่างเนี่ยเยอะ นะครับ ส่วนนี้ลอกได้ครึ่งหนึ่งถึงกองดินนะครับหน้าดินกองเอาไว้ เพื่อจะจะปรับลาดไปฝั่งนู้นนะครับ ซึ่งฝั่งนู้นนะครับก็จะ ลุ่มต่ำเยอะ เนี่ยครับ ต้องเอาหน้าดินนะครับ ตอนนี้ก็คือโยนหน้าดินมากองเอาไว้นะครับ จากการลอกปรับให้มันเสมอแล้ว เราทำการเอาหน้าดินนะครับ เราจะใช้ดินนะครับ ดินก้นสระที่เราขุดลอกลำรางนะครับ เป็นดินชั้นล่างนะครับ จะไปถมในที่ลุ่มที่ต่ำก่อนนะครับ แล้วก็จะเอาหน้าดินตัวนี้นะครับ ปูทับบนลงไป นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวตัวร้ายนะครับ ไอ้ พวกหนามตัวนี้นะครับ ล้อรถไถยังทะลุนะครับ รองเท้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ นี่นะครับ หนามขี้เรศนะครับ ตัวนี้ ดูนะครับ แห้งขนาดแห้งแล้วนะครับ เนี่ย ลายยังดำตุบเลย ตัวนี้ครับตัวร้าย นะครับ นี่ก็คือดินที่ขุดมาจาก ข้างล่างลำรางนะครับ ซึ่งเป็นดินเหนียวดินหินนะครับ เราก็จะใช้ดินพวกนี้นะครับ ไปลงในที่ต่ำ ตรงนี้เป็นที่ลุ่มต่ำนะครับ เวลาฝนตกน้ำก็ชอบมาขัง เราก็จะใช้ดินนะครับ ตัวนี้นะครับที่ขุดมานะครับ โดยการ อัดลงไปชั้นล่างก่อนนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นการอัดชั้นล่างครับ แล้วก็จะเอาหน้าดินตัวนี้นะครับ ตีลงไปฝั่งโน้นที่สูงอยู่นะครับ ก็จะลอกลงมาตรงนี้จะให้ลักษณะของการ slope ลงมานะครับ อาจจะเป็นร่องต่ำอยู่นิดนึง แต่จะไม่ให้น้ำขัง นะครับ ในส่วนของ ตัวที่เราทำการลอก ร่องน้ำนะครับ ตรงนี้เป็นสายน้ำที่ไหลผ่านนะครับ ไหลผ่านสวน เราต้องการที่จะเอาดินก็เลยนะครับ เปิด กับร่องน้ำ เพื่อที่จะกักเก็บน้ำแล้วประโยชน์หนึ่งก็คือเราอยากได้ดินเพื่อไปถมบริเวณตรงนั้นที่มันต่ำอยู่นะครับ นะครับอ่าลอกได้ครึ่งหนึ่งอยู่นะครับตอนนี้ นะครับก็ยังเหลืออีกฝั่งไปจนถึงแนวนู้นนะครับอีกครึ่งหนึ่ง ซึ่งช่วงนี้ก็เนี่ยครับพายุเริ่มเข้านะครับฝนตกถ้าฝนตกเนี่ยนะครับงานเนี่ยจะทำยากมากนะครับ ตอนนี้ก็คือมันแห้งเนี่ยครับดินเราขุดขึ้นมามันยังแห้งเราสามารถนะครับปรับดินในพวกนี้ได้อยู่ นี่ครับถมลงไปให้ให้แน่นก่อนนะครับแล้วก็จะลอกหน้าดินพวกนู้นนะครับดึงหน้าดินพวกนู้นลงมา เพื่อปูบน นะครับอันนี้เราก็ น้ำได้ค่อนข้างที่จะเยอะมากครับตอนนี้ลึกอยู่ประมาณสามเมตรนะครับ ใช้อยู่ประมาณสามเมตร ครับเราก็กั้นไว้ก่อนนะครับข้างหลัง เดี๋ยว ดูระดับน้ำนะครับว่ามันจะนะครับด้านบนนะครับด้านบนก็จะให้ได้สักครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะทำการเปิด ข้างหลังโดยการใส่ท่อ น้ำล้นนะครับไม่ต้องใส่ท่อร้อยก็ได้นะข้างหลังผมอาจจะใส่ท่อพวก หกสิบหรือแปดสิบ เพราะว่าพื้นที่การกักเก็บน้ำเวลาเราใส่เราจะใส่ลงไปชั้นต่ำ ครับให้ต่ำลงไปนะครับ เวลาในกรณีที่น้ำมันเยอะนะครับ มันก็จะมีพื้นที่ในการกักเก็บน้ำอยู่ เหมือนเขื่อนนะครับเหมือนการทำเขื่อนก็คือตัวระบายน้ำให้อยู่ต่ำกว่าขอบเขื่อน กับตรงนี้ก็คือจะเป็นดินนี่ครับเราต้องเอาดินพวกนี้ ปูลงก่อนแล้วก็เดี๋ยวเอาดินข้างบนลงมา อึ๊บ นะครับอันนี้ข้างหลังนะครับลักษณะของ ข้างหลังก็จะอยู่ร่องน้ำประมาณนี้เดี๋ยวเราก็ค่อยมาฝังท่อ นะครับทางหลังตรงนี้ก็จะใส่ท่อประมาณสักสี่ลูกนะครับเพื่อให้รถ รถกระบะหรือรถไถข้ามได้นะครับ เนี่ยครับคันนี้เราก็จะ ตีนะครับ ให้เสมอไป นะครับแล้วก็จะลอกดินจากข้างบนนู้นนะครับ นะครับตรงนี้จะต่ำนะครับต่ำอยู่เยอะนะครับก็ต้องเอาดินฝั่งนู้นลงมานะครับดินฝั่งตัวนั้นนะครับที่สูงอยู่ก็จะตีลอกดินฝั่งโซนนี้ก็จะตีลอกมาฝั่งนี้หมดเลย ครับแล้วก็มาปูบนคันตัวนี้เอาหน้าดินปูบนคัน นะครับฝั่งนี้อาจจะต่ำกว่าฝั่งข้างบนนะครับ อ่าตรงนี้เราคันเราเท่ากันแต่ว่าข้างบนว่ามันจะสูงกว่าอยู่ เราก็ค่อยไปตามไปตามเนื้อสภาพพื้นที่ ถ้าเราไว้เสมอหมดนะครับมันก็ต้องใช้ ระยะเวลาและใช้ต้นทุน นั่นก็คือไปตามหน้า พื้นดิน นะครับ แปลงนี้พื้นที่เก้าไร่สามงานนะครับก็อยู่ที่ประมาณเกือบสิบไร่ มาดูนะครับไอ้นี่ ปุ๊บ อ่านะครับ นี่ร่องน้ำนะครับอ่าชั้นนี้เราจะไม่ขุดนะครับเราไว้ให้เป็นดินเดิมดินเดิมชั้นแข็ง เวลาน้ำมานะครับมันก็จะไม่ค่อยพังอาจจะเปิดเป็นร่องนะครับใช้เวลานานหน่อยถึงจะพัง ครับเนี่ยดินมันจะแข็ง ระหว่างนะครับช่องนี้ ที่เรายืนอยู่นะครับจนไปถึง อ่าประมาณเก้าเมตรนะครับผมเป็นร่องปาล์มไว้เก้าเมตรจนถึงเสาตัวนี้นะครับตรงนี้จะ ทำทางข้ามโดยการไม่ขุดนะครับแต่จะเอาท่อมาวางแนวนี้เลยนะครับระดับนี้เลยวางท่อแล้วก็เอาดินถมไป นะครับแล้วก็เริ่มจากบริเวณนี้นะครับก็จะเป็นร่องน้ำ นะครับเหมือนข้างล่างอีกหนึ่งร่อง อ่าเนี่ยนะครับนี่ก็คือเราเดินแนวไว้แล้วนะครับสุดที่ถุงอันบน นะครับฝั่งนี้ดินทั้งหมดนะครับก็ต้องโยนขึ้นไป หน้างานฝั่งนี้นะครับเพราะมันต่ำ อ่าดินฝั่งนี้ที่สูงอยู่นะครับก็จะโยน ลงไปข้างหลังนะครับที่ต่ำอยู่ นั้นดินตรงนี้มันน่าจะเพียงพอสำหรับข้างหลังส่วนที่ลุ่มต่ำนะครับตรงนี้ก็ต้องใช้ดินตัวนี้นะครับปูลงไป แล้วก็ลอกหน้าดินข้างบนลงมากลบ ครับแปลงนี้มันไม่น่าจะไม่ยากนะครับถ้ารุดได้ทำงานทุกวัน ครับวันนี้ได้ทำงานครึ่งวันนะครับเพราะมีปัญหาเรื่องเครื่องจักร นะครับ ปัญหาหลักก็คือเนี่ยครับเราต้องทำให้ เสร็จก่อนที่ฝนมันจะมาถ้าฝนมาเนี่ยคืองานมันจะล่าช้าแล้วก็ทำยาก ครับตามหน้าฝนก็ไม่ได้นะครับ ครับโอเคนะครับอันนี้ก็พามาดูนะครับปรับพื้นที่ นะครับแปลงนะครับก็หลักๆก็จะปลูกปาล์มนะครับแต่ทุกแปลงที่ผมทำคือผมต้องมีหนึ่งเรื่องของน้ำเอาไว้นะครับเผื่อต่อไปปาล์มมันตันหรือมันเราสามารถเสริมตัวใดตัวหนึ่งหรือต้องต้องการเพิ่มผลผลิตปาล์มเราสามารถใช้น้ำตัวนี้นะครับในการเพิ่มผลิตผลผลิตได้นะครับผม โอเคนะครับฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้ พันธุ์ไม้ด้วยครับครับสวัสดีครับ